หลังจากที่เขาคิชกูฏ ปิด
ถ้าจะเลิกแล้วเลิก
ไปไม่ได้
ยังไม่เลิก ยังยังไม่เลิก กำลัง
เราก็มาเที่ยวทะเลแทนนะครับโปรดดูทะเลที่เรามาเที่ยวกันนะครับ
อ๋อเราไปจะ
หนูอยากไปตรงนู้นน่ะ
คนไหน
แต่จะเลื่อนกล้องทำไงไม่รู้
ไม่มีใครลงไปด้วยไม่เอา อันตรายเล่นแค่ตื้นๆพอลูก
เขาทำ ทำกันยังไงวะ
หนูอยากเอา
อย่าเรื่องเยอะ
ก็ให้ดูอย่างนี้แล้วกัน
แม่บอกว่าอะไร
ว่าสวยขนาดไหน
ให้เล่นแค่นี้แหละเล่นเล่นอยู่ใกล้ๆ
แล้ววันนี้เรา มีแผน เอาเด็กมาขายด้วยนะครับ เอาเด็กมาขายคนหนึ่งนะครับ เห็นป่ะเห็นป่ะเขาเสือเขามาก็ต้องเช่า
ฮะ
ก็ต้องเช่าที่เนี่ย
แต่ก็เอามาเพิ่ม
อืม
ซื้อขนมไปจาก
เอาเด็กมาขายนะครับวันนี้ เอาเด็กเสื้อเหลืองเนี่ยมาขาย
ระวังตกนะลูก ไปยืนอย่างนั้นกิ้งลงไปให้จะตีให้ซ้ำเลยนะ แม่พูดว่าอะไรเนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหม
เด็กคนนี้นะครับที่เราจะเอามาขายนะครับ ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะ
นี่จะกินไก่ไหมเนี่ยไก่อ่ะ
ไปเจอกันในช่อง YouTube